สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพบกันดึกเลยนะครับ กับค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับ ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับความร้อนแรงของตัวเกมที่หลายๆคนก็คงจะเห็นกันแทบจะทุกสื่อนะครับ ที่จะต้องพูดถึงกันอย่างแน่นอนนะครับ แม้เวลาจะล่วงเลยเข้าสู่วันที่ สี่ แล้วนะครับ ก็เกมวางจำหน่ายเมื่อวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะครับ วันที่สี่นะครับ สำหรับตัวผมเองวันนี้นะครับ ยังไม่ได้จับเล่นตัวเกม Armored Core ภาคที่ หก เลยนะครับ แล้วก็กะว่าเดี๋ยวสักดึกๆแล้วนะครับ คงจะเล่นสักได้สักประมาณสักชั่วโมงนะครับ เพราะวันนี้ก็ติดภารกิจทั้งวันนะครับ แทบจะไม่ได้จับเลยนะครับ ก็ยังคงติดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ด่านสุดท้ายของตัว Chapter หนึ่ง ตัว Missile ยังไม่ผ่านนะครับ ยังไม่ผ่านนะครับ อ่า ก็วันนี้ช่วงเย็นๆนะครับ ผมก็ อ่า ได้แวะไปโซนใจกลางกทมอีกเช่นเคยนะครับ กับโซนมาบุญครองนะครับ ก็ลองไปสำรวจดูความร้อนแรงของตัวเกมนี้กันหน่อยนะครับ กับบ้านเรานะครับว่า อ่า เกมเมอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความตอบรับ อ่า ใน ในทิศทางที่เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ อ่า ไป แถวมาบุญครองนะครับ ก็ปรากฏว่าไปถึงร้านนะครับ ผมก็กะว่าน่าจะเหลือตัวแผ่นเกม Armored Core เนี่ยให้ อ่า แฟนๆ คนไหนที่อยากจะซื้อแบบชนิดแผ่นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คงจะไปแบบ walk in หยิบจับเลือกซื้อเลือกเล่นกันได้แบบง่ายๆนะครับ แต่พอไปถึงเนี่ยผิดคาดนะครับ ก็ผลปรากฏว่าไม่มีเลยนะครับ ผมก็เลือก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 หาก็ไม่เจอนะครับ กับตัวแผ่น Armored Core ก็แสดงว่าแฟนๆเนี่ยให้การต้อนรับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ถ้าผมจำได้ไม่ผิดเลยนะครับ เกมของค่าย From Software เมื่อช่วง เกม Elden Ring ออกใหม่ๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิดช่วงประมาณกุมภาพันธ์นะครับ ช่วงประมาณกุมภาพันธ์ของปีที่แล้วใช่ไหมครับ เกมออกได้สักประมาณสัก สามสี่ วันมั้ง ผมก็ได้แวะไปลงพื้นที่นะครับ อ่า แล้วก็บังเอิญบังเอิญก็เจอ อ่า เพื่อนๆที่อยู่ในวงการเกมเมอร์เนี่ย ก็หยิบตัวแผ่นเกมนี้แหละ เอามาขายเลยนะ เออ เอามาขายต่อเลยนะครับ ทั้งๆที่เกมเนี่ยเพิ่งวางจำหน่ายยังไม่ถึงสัปดาห์เลยแหละ คิดว่านะฮะ เออ เอามาขายต่อที่ร้านเลยบอกว่าเล่นต่อไม่ไหวละ เล่นไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ ผมก็พยายามที่จะหาตัวแผ่นมือสองอยู่เหมือนกันนะ ว่าจะมีคนที่มาปล่อยเป็นแผ่นมือสองแล้วหรือเปล่าตอนนี้นะครับ กับตามร้านร้านรวงต่างๆเนี่ย ก็ปรากฏว่าก็ยังไม่มีใครปล่อยแผ่นมือสองนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่ผมลงพื้นที่นะครับ แต่ก็อาจจะมีการปล่อยกันทางออนไลน์ช่องทางอื่นๆบ้างนะครับ แต่ว่า ในวันที่วันนี้ที่ผมลงพื้นที่เนี่ยยังไม่เกิดปรากฏการณ์แบบคนที่หัวร้อนเล่นไม่ไหวแล้ว แล้วก็นำแผ่นเนี่ยมาเทิร์นเอาเกมอื่นเล่นดีกว่านะครับ ยังไม่เจอเหตุการณ์นั้นนะครับ กับการลงพื้นที่ในวันนี้นะครับ ใน ในวันนี้นะครับ จะแตกต่างกับช่วง Elden Ring ครั้งก่อนนะครับ มันก็พอที่จะ ให้มโนได้หน่อยนะครับ ว่าเกมเมอร์คนไหนที่ซื้อเกม Armored Core ภาคที่ หก ไป แล้วก็รู้นะครับว่า มันเป็นเกมที่สร้างมาจากค่ายผู้พัฒนาอย่างตัว From Software ที่เคยสร้างพวกเกม Sekiro หรือว่า เกม Elden Ring มาก่อนนะครับก็คงจะรู้แล้วว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ย การที่จะซื้อไปเล่นเนี่ยอย่างน้อยต้อง ต้องอ่าเตรียมความพร้อมเหมือนกับในตัวทิปคลิปก่อนที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับในในเรื่องของอ่า การฝึกฝนในการเล่นที่จะต้องตายแล้วตายอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับกว่ามันจะผ่านได้แล้วก็ความมุ่งมั่นในการที่จะเล่นเนี่ยต้องมีนะครับต้องมีนะครับก็แสดงว่าตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะมีความมุ่งมั่นที่ยังอยากจะอยากจะพิชิตตัวเกมเกมนี้นะครับเพื่อนถ้ามีเทคนิคในการเล่นเกมนี้ยังไงนะครับหรือคนไหนที่เล่นจบไปแล้วนะครับก็เข้ามาพูดคุยแบ่งปันข้อมูลเทคนิคในการเล่นกันได้นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ยังคงคลำไปตาม ด้วยตัวความมุ่งมั่นในการเล่นของตัวเองก่อนนะครับยังไม่ดู เซียนเซียนต่างๆที่ใช้เทคนิคในการเล่นแต่ผ่านแต่ละ mission mission ก่อนนะครับก็ พยายามที่จะเรียนรู้ไปด้วยตัวเองก่อนแล้วกันเพราะผมเนี่ยยังค่อนข้างที่จะเป็นมือใหม่กับค่ายเกม From Software นะครับก็ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่ประเดิมเลยนะครับประเดิมเลยนะครับในการที่จะได้รู้จักค่ายนี้มากขึ้นนะครับส่วนในครั้งนี้ก็ขอรบกวนเวลาเพื่อนๆในค่ำคืนดึกๆแบบนี้เพียงเท่านี้แหละครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ